เราก็มาพบกันยามเช้านะคะ ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะของโลกออนไลน์มากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าทำให้เชอนะคะได้สนุกสนาน กับโลกออนไลน์นะคะสำหรับเชอเนาะก็คือโลกออนไลน์ยุคนี้ค่ะมันเป็นโลกยุคใหม่นะคะที่แบบว่าได้เปิดโอกาสให้คนหลายๆคนนะคะได้แบบสร้างตัวตนแล้วก็ทั้งสร้างตัวตนแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้แบบมากมายมหาศาลเลยนะคะเท่ากับที่แบบว่า ใครที่อยากจะมีรายได้ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยค่ะวิถีวิถีการใช้ชีวิตของคนมันเปลี่ยนไปมากนะคะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าสังคมออนไลน์ไปแล้วนะคะพอเป็นสังคมออนไลน์ใช่ไหมคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง สมัยก่อนใช่ไหมคะก็ถ้าถ้าย้อนกลับไปแบบว่า สามสิบปีเนาะ ตอนที่เชอยังเด็กอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นชุมชนที่เราวิ่งเล่นนะคะในท้องสนามหรือว่าวิ่งเล่นแบบกับสามารถวิ่งเล่นอยู่ในพื้นที่ได้นะคะแล้วพอดีว่าพอ ด้วยสังคมหรือว่าวิถีชีวิตนะคะได้เปลี่ยนแปลงไปก็คือการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสื่อสังคมนะคะเช่นสื่อสังคมเนาะก็คือแบบว่าด้วย สมัยก่อนนะคะก็คือว่าเป็นโทรทัศน์ใช่ไหมคะก็คือแบบว่าเราก็ติดเราก็จะติดตามเอ้ยเราก็จะติดตามข่าวสารด้วยโทรทัศน์นะคะก็คือแบบว่าโทรทัศน์ก็จะเป็นสื่อแบบเป็นสื่อแบบว่าให้ประชาชนนะคะในเรื่องของการที่แบบว่า เรื่องราวหรือว่าความสนุกสนานนะคะก็จะอยู่ที่ สื่อก็คือแบบว่าสื่อก็คือเหมือนกับสื่อโทรทัศน์ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็นหนังเขาเรียกว่าอะไรจะมีสินค้าตัวใหม่เปิดนะหรือว่า เป็นรายการทีวีหรือรายการ นักร้องหรือว่าเป็นรายการ Club Friday หรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเฉพาะใน ในทีวีใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือแบบว่าอย่างเชอนะคะก็คือแบบว่า เชอนะคะที่กลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็คือในเรื่องของการสร้างแบรนด์ยังไงหนึ่งร้อยล้านนะคะก็คือแบบว่าเชออยู่ในกลุ่มของ ของโค้ชของครูแล้วก็ของแบบของกลุ่มที่แบบว่ามีพลังความคิดนะคะในระดับหนึ่งร้อยล้านนะคะก็คือมันเป็นเหมือนว่าเราเราเสพเราเสพข้อมูลเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมีการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วเชอเองนะคะก็ได้ได้ย้อนกลับไปวิถีของการดำเนินชีวิตไปเมื่อร้อยกว่าปีนะคะว่าเมื่อสมัยร้อยกว่าปีนั้นนะคะเขาเขาทำอะไรไว้บ้างนะคะอย่างเช่นเชอก็กลับไปทบทวนนะคะในเรื่องของการประวัติศาสตร์ของบ้านเชอนะคะว่าบ้านเชอท้องถิ่นของเชอนะคะก็คือแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีอารยะคืออะไรบ้างนะคะอารยะที่เชอไปค้นพบนะคะก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์นะคะก็คือเป็นเรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์แล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าสุดพิเศษนะคะสำหรับสำหรับเชอเลยอะค่ะที่แบบว่าเชอไปพบเรื่องราวของแบบของแบบอารยธรรมนะคะที่แบบว่าเราสืบค้นหาเราเราสืบค้นด้วยตัวของเราเองนะคะแล้วแล้วเราก็แบบว่าเออเหมือนกับว่ามีความลึกซึ้งนะคะก็คือแบบว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะให้กับเพื่อนๆนะคะ ทำไมต้องสร้างแบรนด์ใช่ไหมคะก็คือแบบว่ายุคนี้ค่ะเป็นยุคที่แบบเออเราจะสร้างเศรษฐกิจยังไงนะคะก็คือการสร้างเศรษฐกิจเนาะสมัยก่อนนะคะก็คือจะต้องมีหน้าร้านนะคะหน้าร้านก็ต้องมีปัญหาในเรื่องของค่าเช่านะคะแล้วก็ในเรื่องของที่จะต้องลุกขึ้นมาทำงานทุกๆวันนะคะแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจนะคะมันขับเคลื่อนไปด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราอยู่ในเขาเรียกว่าเราอยู่ในแหล่งเขาเรียกแหล่งพลังงานนะคะก็คือแบบว่าเช่น ในการทำอาหารหรือว่าการที่แบบเราต้องมีไฟฟ้าใช้เราต้องมีเทคโนโลยีในการสื่อสารแบบนี้ค่ะซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายแต่คือค่าใช้จ่ายก็คือเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าคือเราจะทำอย่างไรให้เป็นค่าใช้จ่ายให้เป็นให้เป็นรายได้นะคะเราจะเอาค่าใช้จ่ายให้เป็นรายได้ได้อย่างไรนะคะก็คือแบบว่าอย่างเชออะค่ะก็จะมีความคิดนะคะในเรื่องของการที่ถ้าสร้างแบรนด์ใช่ไหมคะการสร้างแบรนด์นะคะก็เช่นอย่างเช่นเชอใช่ไหมคะถ้าเชออันนี้คือเป็นเชอจะมีหลายเพจนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องเล่านะคะเชอกลับมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็คือเชอมีเรื่องเล่าเขาเรียกว่าการที่เชอกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือแบบว่าเชอมีกลยุทธ์นะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในเรื่องของการปรับโครงสร้างนะคะสร้างแบรนด์ยังไงได้หนึ่งร้อยล้านนะคะก็คือแบบว่าเชอเองนะคะก็คือด้วยข้อมูลของเชอนะคะอันดับหนึ่งของเชอที่เชอกลับมานะคะในช่วงประมาณมกราเอ๊ะมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็คือในเรื่องของการที่สร้างเรื่องราวนะคะเขาเรียกว่าเป็น คลิปที่เชอได้อันดับหนึ่งนะคะก็คือแบบว่าสร้างเรื่องราวเขาเรียกว่าอะไร เรื่องราวเรื่องเรื่องราวแทนภาพเป็นหมื่นภาพนะคะก็คือแบบว่าเชอก็เลยบอกว่าอ๋อมันคือ story นะคะก็คือเชอได้เชอได้เรื่องในเรื่องของ story อันดับหนึ่งนะคะแล้วก็สองก็คือแบบว่าเทพแต่ละวงการก็หมายถึงว่าเชอมองเห็นโอกาสค่ะว่าเออคนแต่ละคนอ่ะก็คือแบบว่ามีเทพของมีเทพของตัวเองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพอะไรหรือว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ละคนก็คือมีเทพประจำตัวในการรักษาใช่ไหมคะแล้วก็ในการประสบความสำเร็จอะค่ะมันก็ต้องมีเทพแบบเหมือนกับเทพเทวดาคุ้มครองนะคะก็คือแบบว่าเราก็ต้องมีการเคารพแบบทุกๆคนนะคะแล้วก็สามนะคะในเรื่องของการที่ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการสร้างแบรนด์นะคะก็คือเชออะค่ะก็คือสมัยเด็กเนาะก็คือเราก็ทำงานมาแล้วก็สมัยที่แบบได้เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองนะคะก็คือแบบว่าได้ทำค้าขายก็คือเป็นข้าวมันไก่อาชีพแรกเลยนะคะก็คือเป็นข้าวมันไก่พอเป็นข้าวมันไก่ก็เลยตั้งชื่อว่าข้าวมันไก่ใบพลูนะคะก็คือเป็นชื่อลูกของเชอเองอะค่ะก็คือแบบว่าเชอก็เลยตั้งชื่อว่าข้าวมันไก่ใบใบพลูนะคะก็คือเป็นการทำแบรนด์ครั้งแรกเมื่อสิบสองปีสิบสองปีใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นปัญหาอุปสรรคของการที่แบบว่าเราเปิดธุรกิจหน้าร้านนะคะธุรกิจหน้าร้านด้วยการเปิดร้านขายข้าวมันไก่นะคะพอการเปิดร้านขายข้าวมันไก่อะค่ะหนึ่งเลยต้องตื่นเช้าสองจะต้องแบบว่ามีความรับผิดชอบนะคะในเรื่องของการบริหารร้านค้านะคะถ้าใครแบบเคยแบบทำธุรกิจในเรื่องของการเปิดร้านอาหารนะคะจะต้องมีความรับผิดชอบทั้งหน้าร้านและหลังร้านมากๆเลยค่ะแล้วก็ด้วยการที่ต้องบริหารต้นทุนนะ บริหารต้นทุนด้วยบริหาร บริหารทุกสิ่งทุกอย่างบริหารของต้องสดใหม่นะคะบริหารลูกค้าด้วยนะคะบริการแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดร้านก็ต้องได้ต้องทันเวลานะคะแล้วก็รสชาติทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าเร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 ามีประสบการณ์ทางด้านตรงนั้นนะคะแล้วก็เราทำมาสองปีครึ่งนะคะขาดทุนไปหนึ่งล้านบาทนะคะก็คือแบบว่าด้วยการที่แบบว่าเป็นประสบการณ์ของการลงทุนธุรกิจอะค่ะที่แบบว่าเราต้องไปซื้อสูตรนะคะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ในการจัดตั้งร้านแล้วก็ค่าเช่าด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายตัวเองแล้วก็ค่าใช้จ่ายลูกน้องนะคะแล้วก็ถึงเดือนนะคะก็มีแต่ค่าใช้จ่ายตลอดเลยนะคะในยุคนั้นในยุคนั้นคือโซเชียลมีเดียไม่ได้ไม่ได้มีอิทธิพลขนาดนี้นะ ในยุคเมื่อสิบสองปีคือโซเชียลมีเดียไม่ได้มีอิทธิพลขนาดนี้แต่สมัยก่อนเมื่อสิบสองปีที่แล้วเนี่ยอ๋อถ้าสิบสองปีที่แล้วหรือว่ายี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องโทรศัพท์เนาะก็คือแบบว่าเอ่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนกับว่าคนไทยตื่นเต้นในในเรื่องของโทรศัพท์ใช่ไหมคะแล้วโทรศัพท์อะค่ะก็มีการพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่โทรศัพท์ตั้งแต่ยุคแบบว่าโทรศัพท์ที่แบบว่าเป็นรุ่นแบบว่าโทรศัพท์รุ่นแบบ รุ่นแบบอะไรอะรุ่นโทรศัพท์แบบรุ่นใหญ่ๆอะคือแบบตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะใครมีโทรศัพท์รุ่นใหญ่ๆขนาดนั้นก็หกหมื่นนะ ใครมีโทรศัพท์รุ่นแรกๆที่ใหญ่ๆอะหกหมื่นแล้วก็มันเป็นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะค่ะมันเป็นยุคของยุคของโทรศัพท์อะค่ะแล้วมันก็พัฒนาถึงขีดสุดอะมันก็พัฒนาของมันคือมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่รุ่นใหญ่นะคะหรือว่าแล้วก็มาเป็นเอ่อมาเป็นหลายๆรุ่นนะคะแล้วก็มีรุ่นหนึ่งอะค่ะที่แบบว่ามันตอนที่เชิญเมื่อยี่สิบเมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะมันมีโทรศัพท์รุ่นหนึ่งที่แบบว่า อ๋อ ยี่ห้อ N อะเนาะยี่ห้อ N นะคะที่แบบว่า คือฮิตมากๆเลยนะใครใครที่มียี่ห้อ N อะคือแบบว่าคือแบบว่ามันสุดยอดมากเลยแล้วอยู่ดีแบบยี่ห้อ N กลับกลายเป็นล้มได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็คือแบบว่าใจเคย ชื่อชื่อทั้งใจและชื่อเชอนะคะก็คือแบบว่ายี่ห้อ N เนาะก็คือแบบว่าเป็นยุคหนึ่งที่แบบว่าว่าใครมียี่ห้อ N เนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็อยู่ดีนะคะก็ด้วยการที่ไม่ปรับตัวก็ได้มั้งนะคะอาจจะเป็นยี่ห้อของ N ที่มันไม่ยอมปรับตัวนะคะพอพอยี่ห้อ N ไม่ปรับตัวใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นเอ่อเป็นยี่ห้อแบบ S ขึ้นมาบ้างนะคะแล้วก็ยี่ห้ออะไรคะ เอ่อ ยี่ห้อเปิ้ลขึ้นมายี่ห้ออะไรขึ้นมาเพราะว่าเขามีการปรับตัวแล้วเขาก็มีการแข่งขันระดับแล้วเขามีการแข่งขันแบบสูงมากๆแล้วก็อย่างเช่นยี่ห้อเอ่อ แอปใช่ไหมคะแอปใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าอะไร ยี่ห้อเปิ้ลหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องเล่ามี story นะคะแห่งความประสบความสำเร็จที่บอกว่าคนคิดเรื่องของแบรนด์เนี่ยก็คือบอกว่าเขาสตีฟจ็อบหรือเปล่าสตีฟจ็อบที่บอกว่าเขามีเรื่องเล่าของเรื่องการทำเขาเรียกว่าอะไร เขามีเรื่องเล่าอะค่ะของการที่แบบการทำโทรศัพท์ขึ้นมายังไงนะคะ อ๋อเช่นสตีฟจ็อบที่แบบว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของโทรศัพท์มือถืออันดับหนึ่งใช่ไหมคะที่แบบว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์อะจากที่แบบว่าจากที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นแบบเป็นรุ่นสัมผัสแค่หน้าจอแบบเนี้ยค่ะก็คือแบบว่าก็คือ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยค่ะก็คือแบบว่าเรื่องเล่าของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเคยทำงานอยู่ในบริษัทหนึ่งอะค่ะพออยู่ในบริษัทหนึ่งแล้วแบบว่าเขาเหมือนกับว่าเขาโดนเขาโดนให้ออกมาเขาเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนเขาให้ออกมาอีกเหมือนกับว่าเขาปลดพนักงานเลยเหมือนกับสตีฟ จ็อบส์ถูกปลดถูกถูกปลดจาก ถูกปลดจากหุ้นส่วนมั้งไม่แน่ใจนะคะพอสตีฟ จ็อบส์ถูกปลดออกมาจากหุ้นส่วนใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเขาเองอะค่ะก็ต้องมาทำธุรกิจของเขาเองพอเขาทำธุรกิจของเขาเองอะค่ะเขาก็ทุ่มเทนะคะเขาก็ทุ่มเทให้กับการทำงานของเขาก็คือการเอ่อออกแบบโทรศัพท์นะคะที่แบบว่าโทรศัพท์ของเขาที่แบบว่าแค่ใช้แค่ความสัมผัสอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบว่ามันก็เป็นมหัศจรรย์นะคะที่แบบว่า ในในแนวความคิดของเขาที่แบบว่าเหมือนกับโทรศัพท์เหมือนกับแค่ใช้สัมผัสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอใช้แค่สัมผัสแล้วก็สองก็คือแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าความเรียบง่ายอย่างเงี้ยค่ะเขาตีโจทย์แบบว่าให้โทรศัพท์เป็นความเรียบง่ายนะคะเขาทุ่มเทเวลาของเขาอะค่ะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็พัฒนาในเรื่องของการขายนะคะเขาก็จะเป็นแบบเทคนิค เหมือนพ่อเขาเรียกว่าอะไรสตีฟ จ็อบส์เขาเก่งในเรื่องของการขายด้วยนะก็คือบอกว่าเขาเป็นพ่อมดแห่งการการขายอ่ะเขาจะแบบเหมือนกับว่าเขาเป็นบทละครหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเวลาเขาออกตัวแต่ละออกตัวเงี้ยค่ะเขาสามารถที่จะดำเนินเรื่องแล้วก็จบเรื่องได้แบบได้แบบสุดพีคอะค่ะแล้วก็เลยทำให้เป็นเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับคนหลายๆคนใช่ไหมคะก็จะลงทุนกับยี่ห้อโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งซึ่งแบบราคาสูงมากเลยนะเออมันก็เหมือนกับเป็นบทสรุปอะค่ะของคนกลุ่มของคนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นราคาแพงเนาะก็เหมือนกับว่ามันเป็นธุรกิจอะค่ะเวลาคนเอ่อ เวลาคนลงทุนโทรศัพท์ที่ยี่ห้อสูงอะค่ะก็คือแบบว่า มันเหมือนกับว่าเขาลงทุนที่คำว่าธุรกิจอะค่ะเขาว่าเหมือนกับว่าเขาแบบเขาได้รับรับได้รับพลังงานจากเขาเรียกว่าธุรกิจส่งต่อธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับเหมือนกับว่ามันเป็นเลทของธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้คนที่แบบว่าเอ่อลงทุนกับแบรนด์กับโทรศัพท์รุ่นที่แพงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเออเหมือนกับว่าเป็นเป็นความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็เขาก็ไปเออเหมือนกับใครที่ใช้รุ่นนั้นอ่ะก็เป็นเหมือนกับเป็นความสำเร็จทางด้านธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะส่วนเฌอเนาะค่ะก็คือแบบว่าด้วยของเฌอเนี่ยก็คือแบบว่าก็คือได้ใช้แบบเออเหมือนกับรุ่นท้องตลาดเนาะก็คือรุ่นท้องตลาดนะคะแล้วก็เออโชคดีมากๆนะคะที่แบบว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะแอปนะแอปโทรศัพท์แอปโทรศัพท์นะคะก็คือแบบว่าได้ปรับได้ปรับเออเขาเรียกว่าได้ปรับ ได้ปรับอะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้โทรศัพท์ธรรมดานะคะก็สามารถที่จะเป็นโทรศัพท์ที่แบบทันสมัยมากขึ้นนะคะก็คือแบบว่าด้วยเอ่อ สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีนะคะก็คือสรุปนะคะสมัย ยี่สิบ ปีก็คือแบบว่าเป็นเอ่อเหมือนการพัฒนาเป็นการเป็นการพัฒนาแล้วก็การแข่งขันในเรื่องการเป็นการพัฒนาและการแข่งขันด้านทางโทรศัพท์นะคะก็คือมันก็มีเหมือนกับมาถึงจุดปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าเอ่อเหมือนปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าโทรศัพท์มือถือก็น่าจะอยู่ตัวแล้วนะคะแค่แบบว่าอาจจะ อาจจะเหมือนกับใช้พรีเซนเตอร์นะคะเอ่อโทรศัพท์น่าจะโทรเขาเรียกว่าโทรศัพท์น่าจะอยู่ตัวแต่ว่าแค่เปลี่ยนพรีเซนเตอร์นะคะก็คือแบบว่าเขาก็ใช้หลักของใครเป็นพรีเซนเตอร์ในแต่ละปีนะคะสองเนาะก็คือแบบว่า อ่าเราก็ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะว่าพอเมื่อเป็นยุคของโทรศัพท์แล้วนะคะแล้วโอกาสทางโอกาสทางธุรกิจนะคะที่มันมากับ โอกาสทางธุรกิจนะคะที่มันมากับทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะแล้วก็มามากับโทรศัพท์ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่มันเป็นคู่กันนะคะทางโซเชียลมีเดียด้วยแล้วก็ทางโทรศัพท์ด้วยนะคะที่ที่มันเป็นการเปิดตัวมหัศจรรย์นะคะแล้วก็เป็นการเปิดตัวแบบปาฏิหาริย์นะคะก็คือทุกอย่างนะคะของของโลกใบนี้นะคะที่มันรวมตัวกันที่โทรศัพท์นะคะใครจะรู้คะว่าใครจะรู้คะว่าโทรศัพท์แบบเล็กๆแบบเหมือนเหมือนเป็นขี้ฝุ่นเลยนะคะถ้าว่าถ้าว่าใครแบบว่าไม่ได้สนใจโทรศัพท์ใช่ไหมคะก็จะมันเหมือนกับเป็นขี้ฝุ่นอะเหมือนกับเป็นขี้ฝุ่นเล็กๆอะค่ะที่แบบว่ามันกลับกลายเป็นทั้งโลกอะค่ะที่มันรวมอยู่ในรวมอยู่ในโทรศัพท์นะคะ ก็คือแบบว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วก็เป็นสิ่งทางปาฏิหาริย์นะคะที่แบบว่าวันนี้นะคะเชิญนะก็คือแบบว่ามาได้หัวข้อนะคะในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะก็คือเหมือนกับมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่แบบว่า เราจะมาขับเคลื่อนนะคะกับโซเชียลมีเดียแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็กลายเป็นธุรกิจอย่างไรนะคะก็คือแบบว่ามันเป็นโลกของการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนยุคแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือสมัยก่อนเนาะก็คือเชอก็คือเหมือนได้รับข่าวสารจากจากคนแค่กลุ่มกลุ่มคนเล็กๆเงี้ยค่ะพอการที่เราได้รับข่าวสารจากคนกลุ่มเล็กๆอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเขาให้ข้อข้อมูลที่มันปลูกปลูกฝังมาผิดอะค่ะคือแบบว่าปลูกฝังแบบคือปลูกฝังแบบในเรื่องของการแบบโจมตีกันนะคะอันนี้เชอแบบว่า คือแบบว่าเวลาใครแบบเวลาใครแบบว่าได้รับข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการโจมตีกันใช่ไหมคะก็มันเวลาใครได้ฟังเนี้ยค่ะมันก็สนุกนะคะสนุกแต่ว่าคือมันไม่ได้การที่แบบพัฒนาเอ่อทางด้านเอ่อทางด้านรายได้นะคะ แล้วแบบว่าวันนี้นะคะเชอก็แบบว่ามาเปิดเขาเรียกว่ามาเปิดโลกทัศน์นะคะให้ให้ให้ทุกคนนะคะที่แบบว่าสนใจนะคะในเรื่องของการที่แบบว่าสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็ในกลุ่มของเชอค่ะก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าทำทำทำเรื่องการสร้างแบรนด์แบบเยอะมากเลยนะคะแล้วก็แต่ละคนก็คือมีรายได้จากการสร้างแบรนด์นะคะการสร้างแบรนด์นะคะก็คือการสร้างตัวตนนะคะแล้วก็การสร้างตัวตนในยุคนี้ค่ะก็คือการที่จะต้องออกหน้ากล้องนะคะเพราะว่าอะไรคะคนเราอันดับแรกเลยที่หน้าคนนี้เคยเห็นใช่ไหมคะแล้วกว่าที่จะหน้าหน้าหน้าอย่างเงี้ยค่ะจะไปฝังหัวเขาเรียกว่าไปฝังแบรนด์นะคะกับกับผู้ชมยังไงนะคะถ้าว่าสมัยก่อนใช่ไหมคะก็ต้องออกสื่อทีวีนะก็คือสมัยก่อนจะต้องออกสื่อทีวีแบบว่าจะต้องแบบจะต้องมีความสามารถพิเศษจริงๆหรือว่าเป็นดาราซุปสตาร์ที่จะแบบว่าที่จะได้ออก ออกสื่อใช่ไหมคะแล้วก็ คนไหนดังใช่ไหมคะคนไหนดังก็จะเป็นเหมือนผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไหนนำคนไหนดังเนาะก็จะเป็นแบบเหมือนผู้มีอิทธิพลแบบทางแบบว่าทางสื่อแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะได้ลงหนังสือพิมพ์ด้วยแล้วก็ได้ออกรายการทีวีบ่อยขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทางสื่อสื่อโทรทัศน์สมัยนั้นใช่ไหมคะส่วนยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะเราก็เฮ้ยมันเป็นโอกาสของเราอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยเราก็สามารถที่จะมีสื่อได้นะคะด้วยการที่เป็นสื่อช่องเล็กๆนะคะเพราะว่าต้องเริ่มต้นจากการฝึกฝนก่อนนะคนที่จะสามารถที่จะเอ่อสามารถที่จะเป็นผู้นำได้นะคะก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลหรือว่าสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะ สำหรับเชอนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดโอกาสนะคะ ตอนเช้าด้วยนะคะ ตอนเช้าซึ่งแบบเมื่อเช้านี้นะคะ ได้กลับไปท้องถิ่นบ้านเดิมนะคะ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยค่ะเป็นเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนเช้าเนาะตอนเช้าก็จะเป็นเหมือนกับการขับเคลื่อนนะคะ ก็คือแบบแต่ละคนก็จะมีกิจกรรมกันก็คือจะแบบว่าเออจะต้อง ถ้าตอนเช้าของเชอเนาะเชอก็จะเห็นสังคมนะคะ ที่แบบว่าเออเขาก็จะแบบ ไปร้านค้านะคะ ตอนช่วงเช้าเนาะคนแต่ละคนก็จะไปร้านค้ากันนะคะ เพราะว่า มันเป็นความสุขอะของการที่ไปร้านค้าเนาะก็คือแบบว่าเป็นการที่แบบตอนเช้าคือแบบว่าเออจะต้องกินจะต้องใช้หรือว่าการที่ไปรวมกลุ่มอะเขาเรียกว่าไปไปรวมกลุ่มกันก็คือไปรวมกลุ่มกันที่ตลาดอะก็คือเขาเรียกว่าเวลาคนเรารวมกลุ่มกันเนาะก็จะไปรวมกลุ่มที่ตลาด หรือว่าไปรวมกลุ่มที่ร้านค้า สมัยก่อนเนี่ยร้านค้าโชห่วยนะคะจะเป็นร้านค้าที่แบบเมาส์มอยได้มันที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าด้วยแม่ค้าด้วยนะแล้วก็ ด้วยคนหลายๆคนนะคะเขาจะไปรวมกลุ่มกันที่แบบว่าที่ร้านค้าเนาะก็คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าคือเป็นถ้าเป็นถ้าถ้าใครเป็นอาชีพแม่ค้าถ้าใครเป็นอาชีพแม่ค้าคือแบบว่าแม่ค้าเขาจะสามารถรับฟังได้ทุกเรื่อง แล้วแม่ค้าเขาก็จะแลกเปลี่ยนได้ทุกเรื่องนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเชอก็แบบว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่แบบว่าที่เราได้มาอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วเราก็จะมาสร้างแบรนด์นะคะ แล้วเราก็จะมาชวนเพื่อนเพื่อนๆนะคะ ให้มาสร้างแบรนด์กันด้วยกันนะคะ ก็คือการสร้างแบรนด์เนาะก็คือแบบว่าทักษะที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการสื่อสารนะก็คือแบบว่าแล้วก็จะเป็นแห่งรายได้ด้วยนะการเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จากปากนะคะ ก็คือแบบว่าพูดในสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ก็คือแล้วก็ความรวยด้วยนะคะ ความรวยด้วยที่ที่อยากจะฝังให้อยากจะปลูกฝังให้ทุกคนด้วยค่ะ เพราะว่า คนคนหลายๆคนใช่ไหมคะก็คือแบบว่าไม่ค่อยปลูกฝังในเรื่องไม่ไม่ค่อยถูกปลูกฝังในเรื่องความรวย แล้วก็ความทะเยอทะยานแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบว่าบางบางครั้งคือคือคือคนหลายๆคนอยู่กับความเคยชินพอเวลาอยู่กับความเคยชินใช่ไหมคะคุณก็จะพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะ แต่วันนี้ค่ะเชอได้เปิดโลกทัศน์นะคะ ในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนมุมมองนะคะ ในเรื่องของการที่เอ่อเราจะต้องรวยด้วยนะคะ รวยด้วยสวยด้วยนะคะ แล้วก็ต้องครบอะค่ะครบหมายถึงว่าอะไรคะก็ต้องสามารถที่จะ อยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆนะคะ วันนี้นะคะเชอก็ ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมเชอนะคะ ของการที่ตำนานร้อยปีกับการสร้างแบรนด์นะคะตำนานร้อยปีกับการสร้างแบรนด์นะคะ ก็คือเป็นเราจะทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการสร้างแบรนด์สองจะทำอย่างไรให้หน้าเราเนี่ยค่ะไปไปฝังหัวเขาเรียกว่าไปฝังหัวกับกับผู้คนนะคะนะคะถ้าถ้าใครสามารถที่จะทำหน้าของคุณนะคะให้ไปฝังหัวกับคนอื่นได้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเออเขาก็จะรักคุณชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าว่าถ้าว่ามีใครรักคุณชอบคุณอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสนับสนุนไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรใช่ไหมคะคือเขาก็จะสนับสนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะเอ่อพี่วีนะคะขอขอบคุณนะคะพี่ สีนะคะขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ที่มาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ในเช้าที่สดใสในวันนี้นะคะแล้วโอกาสหน้าถ้าว่ามีโอกาสนะคะ ก็นะคะทักทายกันนะคะ แล้วก็ส่งหัวใจนะคะ ให้กันและกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ